เดี๋ยวขบวนนี้เดินวนสามรอบแล้วเดี๋ยวขึ้นไปฟังพระสวดเลยนะฮะ เหมือนแห่เทียนเลยอ่ะบวชเลย คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาอยากได้
หลังจากเป่าเค้กให้กับพี่ส้มไปแล้วนะคะ
ได้เวลา
สนุกกันต่อครับวันนี้เบลกับพี่อ้นดู
วัน
soft ไปเลยครับ เมื่อเจอพี่ๆชนแก้วครับดันไปที่หลังด้วยนะ
พี่ แล้ว
โดนรับน้องก่อนเลยเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีตำนานอะไรที่คือตำนานครับ
เดี๋ยว ทุกที่
พวกเราเป็นพวกขยันสร้างตำนานจริงๆถ้าเบลมาก่อนนะ
จริง
ก็คงจะต้องแบบมีตำนานเหมือนกันแน่ๆก็แกล้งกันเก่งด้วยนะ
แล้วเลย
ให้ดื่มแล้วดื่มอีกคนนึงก็ไม่ยอมนะ
แล้วอีก
ให้ดื่มฉันก็ดื่มครับ
สรุป
เป็นยังไงล่ะครับทำถึงมากๆเลยนะครับ
สรุป
เป็นการแสดงนะครับ ไม่ใช่เรื่องดูเอาครับ
จริง
การสร้างตำนานในครั้งนี้ น้องๆเด็กเสิร์ฟนี่แบบกุมหัวกุมขมับกันอยู่ข้างในต่อไม่ไหวครับ
เลย
ออกมาข้างนอกขอลาไปด้วยคลิปนี้แล้วกันครับบ๊ายบาย
งั้นครับ